โอ้โห
อ่า
มันบ่ลดตัวหนึงนี่นะ
ใช่ครับ
ก็คือต้องขึ้นครับนะครับขึ้นแต้มหนึ่ง
ก็คือ ใช่ คือคือถามให้เข้าใจนะครับปู่ไม่ใช่
ครับ
เอฟ ซี ถามตัวทีมตัวแดนนะ
<laughs> ครับต้องขึ้นขึ้นนั่นคัน
คืออ่าเพื่อความชัดเจนนะปู่เนาะ
คันคันศูนย์น้ำกรดปั๊บขึ้นใส่ทันทีแต้มหนึ่งโลด
โอ
ครับ
้
ตามที่เฮ็ดมาเป็นแบบนั้น
ส่วนกรณีคนที่ซื้อเยอะๆใช่ไหมครับปู่
ก็คือมันสิสองสามงวดแรกนี่ตะกี้เนาะกับบ่มีสองบ่มีหยังครับกับเทศบาลปากต่อปากกันนี่สองสามงวดแรกนี่ก็คือสิบ่เขียนบ่ติงแหละ
ครับ ครับ
งวดที่สี่ที่ห้าเริ่มนะครับงวดที่สี่ห้าเริ่มเขียนเป็นตัวหนึงแหละ
อ่า
ว่าคนรู้หลายขึ้นอ่ะเขาซื้อกันหลายขึ้นจังซี่นะครับ
ครับ
สิเขียนแต้มหนึงทันทีโลด
อืม
เป็นจังซั่นแต่ส่วนหลายสิมักเขียนตัวข้างหลังสิเขียนลง
ครับ
ครับเป็นจังซั่นส่วนหลายเลย
สามงวดแรกนี่คือยังเป๊ะๆอยู่
เฮ็ดได้ก็เป๊ะเพราะว่าเป็นคนบ่ทันตาซื้อหลายครับ
ครับ
หนึ่งคนยังสั่งใจอยู่สองแม่นอยู่บ่นี่นะครับอ่า
อ่า
มันแม่นอยู่บ่จังซี่นะครับ
ครับ
แล้วก็เลยเพิ่นจะซื้อหลายกันงวดต่อไปแล้วบัดนี้เริ่มลำบากเนี่ย
อ่า
เริ่มอยากอยากว่าแต่บอกออกไปว่าถ้าสิโดนอั้น
อืม
มันโดนเต็มนี่แหละครับลักษณะสิรู้แต้มทันทีโลดเป็นจังซั่นมาตลอด
ครับ แต่อันล่ะครับศูนย์หนึ่งหก
<laughs> ครับเป็นจังซั่นอันนี้คือบอกเคล็ดลับ
อืมเคล็ดลับของย่าพงไพร
ทั้งยาทั้งปูเลยครับ
โอ้ทั้งย่าทั้งปู่
ครับผมบอกเคล็ดลับเลยว่าหลังจากนั้นทันทีโลดคันคนซื้อหลายๆนะ
ส่วนกรณีที่ศูนย์หนึ่งหกอันอย่างเงี้ยปู่ ปู่แนะนำหน่อยครับ
ศูนย์หนึ่งหกอ่านเท่ากับซื้อศูนย์หนึ่งห้าเท่านั้นครับ
ศูนย์หนึ่งห้า
แม่น
ศูนย์หนึ่งห้า ศูนย์หนึ่งเจ็ด
แม่นครับเท่านั้นเลย
ส่วน
มันสิเข้าล็อกของเขาอีกเอง
ไม่เคยบอกใครใช่ไหมครับปู่
บอกครับมีแต่บอกบอกแค่ไหนสิบอกที่เดียวพอ
อันนี้ครั้งแรก โอ้ เอา
<laughs>
ใครใครใครมาดูคลิปนี้ถือว่าโชคดี
ครับ ครับบอกที่แรกเลยที่เดียวพร้อมเลยครับเพราะว่าคนซื้อหลาย
นะฮะ เคล็ดลับ โอ้ ครับ
ครับ
ซื้อลายครับปู่ครับ
ครับนี่คือบอกที่เดียว
อืมปู่เว้าบ่ผิดเนาะ
บอกที่แรกแล้วก็บอกที่สุดท้ายพร้อม
ครั้งสุดท้ายนะ
ศูนย์หนึ่ง
ครับ
ครับผมอ่า
หก
จำเอารถมาต่อไป
มันสิลดได้นะเป็นศูนย์หนึ่ง
ครับ
คือ
ห้านะคะ
เคล็ดลับ
ถามถามให้แบบชัดเจนเลยนะปู่เนาะ
ครับเอาแบบทุกรูขุมขนเลยรุ่นนี้
หนึ่งห้า
<laughs>
ละเอียดยิบ
อ่า
ครับผู้ใดฟังจำได้ก็ได้ล่ะ
ครับ
หนึ่งห้าศูนย์
ครับเป็นจั่งซั้น
อืมก็ได้นะ
บ่บอกบ่บอกอีกเด้อครับทีเดียวเท่านั้นเท่าเดียวเท่านั้นพอเลยเคล็ดลับ
กว่า เอฟ ซี บอกว่ากว่าปู่จะได้เลขมานี่ลำบาก ลำบากครับไปทุกวันใช่ไหมปู่
ครับ ไปทุกมื้อทุกมื้อเลยครับ
แต่ว่าตัว
โอ
ถามว่าลำบากบ่บ่บ่ได้ลำบากครับ
้
ศูนย์หนึ่ง
มันมันมีสุขอีกในรูปแบบหนึ่งครับ
ปู่
อ๋อ
สุขที่เราได้ลงไปเฮ็ดเวียกหรือว่าได้ไปสวดดวงต่างๆนานาให้บุคคลนะครับ
ศูนย์หนึ่งห้า ของปู่สิลดแต้ม
ครับ
เห็นเพิ่นปลดทุกข์ได้เห็นเพิ่นมีสุขเราก็สุขครับ
อืม
มันก็มันเป็นสุขที่อธิบายยากเลยครับ มันเป็นสุขเย็นๆสุขเบาๆอธิบายบ่ถูกครับ
ครับ
คือจั่งเพิ่นว่าคำว่ามีสุขต่างๆนานานี่
ถ้าเลขปู่ออกไปแล้วคืออันแต้มหนึ่ง
สุขก็คัน เปรียบกับสุขแนวอื่นมันคนละสุขนะครับ
ต้องญาติกัน
ครับ
อธิอธิอธิบายยากเลยคันสุขที่เราได้ของสุขที่เราได้กินสุขที่เราได้อยู่ได้เซามันก็สิเป็นสุขแบบอีกแบบหนึ่ง
โอ
ครับแต่ว่าสุขทางทางที่สุขที่คำว่าได้ช่วย
้
ต่างๆนานามันเป็นสุขแบบสุขเย็นๆสุขเบาๆอธิบายบ่ถูกครับแม่นภาษาวัยรุ่นเขาบอกกันก็สิเป็นฟินเวอร์อะไรประมาณนั้น
ฟินเวอร์
ครับสิประมาณนั้นล่ะ
คือ
ครับ
ปู่ดีใจใช่ไหมครับผมที่เราไปหาแนวทางมาฝาก เอฟ ซี
ครับ
ไม่ไม่เหนื่อยเหนื่อยกายแต่สบายใจใช่ไหมครับปู่
บ่บ่ครับ ครับประมาณนั้นล่ะ
โอ้โห
เหนื่อยกายอยู่ก็จริงแต่ในใจมันสุขกว่าครับ <chuckles>
<laughs> อะไรเนี่ยตัวอะไรครับ
ครับมันมัน
ตัวต่อ
มัน มันสุขใจ
ตัวต่อ
เออ
คือจั่งเพิ่นว่าสุขไสก็บ่เท่าสุขใจเพิ่นว่าครับ
อื
สุขใจนี่มันเป็นสุขที่อธิบายบ่ถูกครับ
ม
ต้อง ต้องลองสัมผัสเบิ่ง
ครับ
ครับ เป็นจั่งซั้น คำว่าเปรียบ เปรียบกันคือจั่งเราทานเงินล่ะ ทานเงินเข้าวัดเข้าวาก็ดี คันเราทานแล้วคิดนำ อันนั้นมันบ่ มันก็บ่ถามว่าได้บุญบ่มันก็ได้อยู่แต่มันหั้นได้บ่เต็มที่ครับ
อืม
ได้บุญแต่หั้นได้ทุกข์มานำ
ครับ
คำว่าทานแล้วคิดนำครับ สมมุติว่าเอาทานไปพันหนึ่ง โอ้ย ไปคิดว่าเงินพันนี้เสียดายเอาไปซื้ออันนั้นซื้ออันนี้แหน่นี่ อันนั้นทานไปได้บุญบ่ได้อยู่แต่ได้ทุกข์มานำ ทุกข์อย่างที่คิดนำเงินตอนตัวนั้นที่เราทานไป
ครับผม
กลับกลายเป็นบ่ได้บุญร้อย
อ
ก็คือผมืแนะนำเลยว่าไปแล้ว
ม
หรือว่าสิ่งที่เราสิทานไปเราอย่าคิดนำเป็นเด็ดขาด หรือเรากะว่าเราสิบ่คิดนำได้เราจั่งทานไปครับ หรือมันสิได้บุญ
ครับ
อันดับแรกที่เราทานไปหรือให้ไปปั๊บสิ่งที่ได้มาได้ต้องให้ได้คำว่าสุข สุขที่ได้ให้ครับ
ครับ
อันนั้นคืออันดับแรก คำว่าบุญมันเป็นผลพวงหรือว่าเป็นเหตุการณ์ต่อมาซื่อๆดอกครับ เป็นลักษณะนั้น
ครับผม
คันให้แล้วสุขให้เลย คันให้แล้วทุกข์อย่าไปให้เป็นเด็ดขาดครับ ผมขอแนะนำเลยในเรื่องคำว่าเฮ็ดบุญก็ดีต่างๆนานาก็ดี ช่วยคนก็ดีนะครับ คันแต่คันช่วยแล้วสุขช่วยโลด คันช่วยแล้วทุกข์อย่าช่วยเป็นเด็ดขาดครับ
อื
เป็นแบบนั้น
ม
คือจั่งการทาน คันทานไปแล้วเรายังคิดเสียดายต่างๆนานามันเป็นทุกข์ก็ อ่ะ อย่าฟ้าวทาน
ครับ
ให้เราพร้อมซะก่อนเราจั่งเริ่มเฮ็ดเรื่องทานก็ได้ดอกอ่า
อื
ครับเป็นแบบนั้น มันมันบ่ช้าเวลาปานใด
ม ครับ
ครับ ส่วนหลายนี่ทานก็คิดนำต่างๆนานามัน มัน มัน มันบ่ได้ครับ
อืม
มันได้อยู่ ถามว่าได้บุญมันได้อยู่แต่มัน มันบ่ได้ครบ
ครับ
ครับ คันเราตัวเราสิเฮ็ดต่างๆนานาก็ให้มันได้ครบซะนะ ครับ ได้เทิงบุญได้เทิงสุข
ใช่ครับปู่ครับ
ครับ มันจั่ง จั่งสิเป็นตาเฮ็ด
วันนี้ก็มาถามปู่แบบเต็มระบบเลยนะครับผม
โอ้ ระบบละเอียดยิบ ครับ ละเอียดยิบเลย
คารา
<laughs> ก็คือว่ากันพลาดนะฮะนะปู่นะ
ครับแต่ว่าสุดยอด เสียแล้วรู้จักแนวถามอย่างขนาดล็อกซ้ายล็อกขวาไปเบิดเลย
คือให้ เอฟ ซี แบบกระชับที่สุดนะปู่เนาะ
ครับ
ครับ
แต่บอกทีเดียวเท่านั้นเด้อ
อ่า
บ่บ่
จบแล้ว
ครั้งเดียวนะครับผม
ครับ
บ่รีกลับ
ครับทีเดียว ครับ
ไม่รีกลับแล้ว
บ่รีครับแล้ว
บ่เขียนบอก
<laughs> ถ้าเกิดไม่ถามก็ไม่บอกนะฮะ
ฟังท่าน ฟังท่านกับฟัง
ครับ
เออฮะ
บ่ คันบอกแล้วก็ลงไว้เพิ่นติ
ฟังท่านกับฟัง
เดี๋ยวเดี๋ยวก็เอฟ ซี ก็จะว่าหลายตัวอีกแหละ
บ่หลายแล้วปู่เพิ่นบอกเนาะ
บ่ ก็คือเราบอกจั่งซี้พอแล้ว
เออปู่เพิ่นบอกแล้ว
ให้เพิ่นไปอันนั้นเอาเสีย
ครับ
บ่ บ่ต้องเขียนเด้อ
ศูนย์หนึ่งหกก็เป็นศูนย์หนึ่งเจ็ด
ครับ
ศูนย์หนึ่งห้าไป
ครับ
ครับผม
ตัวร่อง
ครับ บ่
ลงบ่ปูเป็น
บ่บ่บ่เขียน
บ่บ่ให้
ศูนย์หนึ่งห้า
ไม่ต้องเขียนไม่ต้องเขียนปู่ว่าไม่
บ่ให้เขียน
อัน
ต้องเขียน
ฮะ
ตัวนี้บ่ต้องเขียนครับ
อ่าไม่ต้องเขียน
เพราะครับ
บ่
เป็นในใจ
เพราะมันเป็นเทคนิคนะครับ เป็นเทคนิค
เป็นเทคนิคนะครับ
เป็นอยู่ในใจแล้ว
<laughs> ครับ มันเป็นเทคนิคครับ
อ่า
เทคนิค
ครับ
ก็คือบ่แม่นว่าเทคนิคแนวอื่น คือแนวทางมันเคยเป็นแบบนั้นนะ แต่ถ้าเราเขียนลงปั๊บมัน
เออ
มันสิกลับกลายเป็นอย่างอื่น
ใช่ครับผม
ครับ
อืมบ่ให้เขียนบ่
อันนี้
เผื่อว่าเราไม่มั่นใจอย่างเงี้ยนะปู่เนาะ
ให้เขียน จ้าจ้า เอาอันย้ำ
ครับ
ถ้าเราเขียนลงไป
ปู
กลับกลายเป็นเราสิบอกเรา หนึ่ง คนสิมองเราว่าเราบอกหลายตัว
แมนครับปู่
ครับ สอง มัน มันสิกลับกลายที่ว่าแนวทางมันเคยเป็น มัน มันสิขยับไปอีก
ใช่ครับ
อ่า นี่คือเราล็อกหม้องที่ว่ามันสิเป็นไปปั๊บ
อืม
มันสิได้โลดอะนะ
อ่า
ครับ
เอาโอปอย้ำ
กันพลาดไว้แล้ว
คือชัดเจนชัดเจน
เอฟซีเนี่ยสั่น
ครับ
ย้ำ เอฟ ซี ให้หน่อยค่ะ
ย้ำ เอฟ ซี ก็ถ้าศูนย์หนึ่งหกซื้อไม่ได้ใช่ไหมครับปู่ของเลขปู่ใช่ไหมเลขปู่จันทร์เนาะ
ครับ แม่นครับ แม่นครับ
แต่ปูไม่ให้เขียนนะ
ก็ แต่ปู่ไม่ให้เขียนก็อาจจะเป็นศูนย์หนึ่งเจ็ด
ครับ ครับ
หรือว่าศูนย์หนึ่งห้าใช่ไหมครับปู่
ครับนั่น นั่นคือแนวทางที่เคยเป็น
ที่เคยเป็น
ครับ คันคนซื้อหลายหลายแนวทางเคยเป็นคือแบบนั้น
นะ แต่แปลกวันนี้ผมนึกยังไงถามไม่รู้ครับปู่ครับ
ก็จั่งว่าผมว่าละเอียดยิบ <laughs>
<laughs>
รุ่นล็อกซ้ายล็อกขวาเลยรุ่นนี้
ไม่ให้ไม่ให้หลุดเลยนะปู่เนาะ
ครับ
อืม
บ่หลุดเลยรุ่นนี้ ครับแต่ว่าเพิ่นบ่ให้เขียนมันเป็นเทคนิค
อืม
จื่อเอาเด้อครับเด้อ จื่อเอา
เพราะว่ามันซื้อไม่ได้แล้วนะปู่เนาะ
ครับ
คือส่วนของย่าย่าอะไรนะย่าพงไพร
ครับ
อั้นไม่ทันครับผม
อันบ่ทันแน่นอนรุ่นนั้น <laughs>
<laughs>
บ่ทันมาอยู่
ครับ แต่เราบ่ทันมาจักเลาไปอยู่จั่งใดเดี๋ยวนี้ครับ
แกเป็นหลงกองสลากหรือเปล่าครับปู่
เออ
ผมย้านมันมันไปติดไปติดหม้องเขา
มันหลงกองฉลาก
ยามเขาเลี้ยงกันอยู่ อยู่ก็บ่จัก ซุมเขาเจ้าเลี้ยงอั่น
เออ
อั่น พระภูมิเจ้าที่พระภูมิธรณีนะเขาเขาเจ้าสิมักเลี้ยงก่อนอั่นจั่งสิออกเลขเลาสิเลาสิไปสิงเจ้าที่อยู่หั้นก็บ่จักคือกัน
เออเออ ครับ <laughs>
จ้า
คันแม่นเปรียบไปคือมนุษย์เราสิ สิแม่นไปติดงานเลี้ยงเขาอยู่
ติดงานเลี้ยง
โอ้ไปพ่อเขาเลี้ยงพอดี
ครับ ครับ จั่ง จั่งนานมาปานนี้
โอ้ยยาเอ้ยเจ้าอย่าไปหลงค่าลงเด้อบาทนี่เจ้าเอาเลขมา
โอ้เลามัก เลามักม่วนแท้เดะ
โอ
ให้ได้เด้อ้
ครับ บ่แม่นว่าผีบ่ว่า บ่แม่นว่าผีบ่มักม่วนนะครับ
เออ
ผีมันก็มักม่วนคือกันเดะ
จ้า
แม่นครับเป็นพวกที่ว่ามีฤทธิ์มีเดชแหน่จักหน่อยจั่งซี้
ครับ
คือจั่งตาปะขาวนี่เลาก็มักม่วนญ้อน ญ้อนหยังที่เลาเมา
อืม
เลามักเมาขนาดเดะหั้น
อืม
ที่เลาเอาไม้กระเท้าเลาเฮ็ดเป็นงูมาตั๋วผมที่ผมนั่ง
อืม
เฮาก็สิ
สามชั่วโมงนั่นล่ะ
รอเอายามเมาเนี่ยล่ะเด้
เรียบร้อยของพ่อใหญ่ขาวแปลนเบิดเลย
จน จนแห้งเลย
เออ
จนแห้งครับสาม
ไม่ธรรมดานะครับจนแห้งเนี่ย
เราคือนานมาก
ขานี่ลุกบ่ได้นะ แต่มือซุกขึ้นนะครับ
โอ้
อืม
สามชั่วโมงเต็มเต็ม อยู่นี่แต่พึ่งบึ้งดำคือลือเนาะ เพลี้ยเนาะบักใหญ่เนาะ อีฟูฟูอยู่เนาะ
เขาวิ่งทันไหมครับปู่
บ่ทันนะครับ ห่างประมาณจักวากว่าๆหนึ่ง
โอ้
จั่งใดก็คิดว่าตายคักคักว่าเถาะไปมื้อนั้นน่ะ
อืม
นั่งเกร็งอยู่หั้นล่ะก็ฟูฟูอยู่นี่แหล้ว บ่ลองบ่รู้ครับต้องลองเบิ่ง คำว่านั่งยองยองสามชั่วโมงบ่แม่นธรรมดาผมสิบอกให้
อืม
อ๋อบ่ธรรมดาเพิ่นบ่หนีนะ
เลย แบบ ไปเฮ็ดเหยียดขาบ่ออกนะครับ
พี่เตี้ยลองทดสอบไปไหม
ขาแข็งเลย
ไปไส
มึนแบบขานี่มึนขึ้นมาเบิด
ในป่า
ตรง
รู้สึก
ปู่
ไหนป่าข้างหลังนี่เหรอ
ว่าหนัก หนักหลาย ย่างลงไปประมาณจักเกือบกิโลนะครับ
โอ
จักโลอะค่ะ
้
เกือบกิโลหนึ่ง
กิโล
ครับ ผมย่างประจำเที่ยวลงไปคราวเดียวบ่ไกล
ถ้าไผถ้าไผมั่นใจไปเลย
ครับ
กับปู่บ่ค่ะ
ครับไปบ่ไปหลายคนบ่ไปหลายคนหั้นสิไป
อืม
อยากรู้เหรอ
ครับ คันไปหลายคนนั่น โอ้ คร้านครับ คร้านสิถอดของถอดผีถอดสางเมื่อยผู้เดียวนี่บ่บ่
อื ม
บ่เข้าท่าปานใดเดะครับ
ถ้าผู้ใดปากไวนี่ไปบ่ได้แม่นบ่ค่ะ
ครับ แม่นคักระบบเคยเอาออกแล้วมาเข้าใหม่จั่งซั้นนี่แฮ่งหยาบ
อืม
แฮ่งมึนเข้าไปอีกโอ๊ยคืนหนึ่งนี่สิแล้วกันง่ายบ่หั้นนะ
แก้กันอยู่ตรงนั้นแหละครับปู่
ครับจักสิถอดออกจักสิแล้วบ่แล้วจักสิเบิดบ่เบิดนี่แล้ว
โอ้
เพราะว่าอยู่หั้นมันบ่แม่นน้อยๆเดะครับผมเอาของไปไว้หั้นนะ
ห้ามทักแม่นบ่ค่ะ
ครับจักแม่นที่เขาใส่มาจักอย่างต่อกี่จักกี่อย่างเนาะทั้งทั้งผีสางนางไม้ต่างๆโอ้หลายหลายร้อยล่ะว่าง่ายๆโลด
ครับ อืม
บ่แม่นบ่บ่ว่าเป็นร้อยเดะครับมันหลายร้อยอยู่ในหั้น
สรุปแล้วมื้อนี้เลขย่าพงไพรไปกองฉลากคันได้มาอยู่
แม่นครับไปบ่ทันกลับอยู่
เพิ่นไปสำรวจอยู่
<chuckles>
ยังคันได้กลับเลยบ่รู้ว่าสิได้ตัวใดมาฝาก
ครับ ครับ
แต่เราได้เทคนิค
เออ
ถือว่าไม่เสียเปล่าสำหรับวันนี้นะฮะ
แม่นครับแต่ว่าเสียเราสลาดถามอย่างขนาดนี้วะ
ค่ะ
ครับ <laughs> เทคนิค
เฮ้ย
เทคนิคนะครับเอฟ
ศูนย์หนึ่ง
ซีครับผม
หก ถ้ามันอั้นก็ให้ลงแต้มหนึ่งเป็นศูนย์หนึ่งห้าหรือบ่ก็ศูนย์หนึ่งเจ็ดเนาะค่ะ
ครับ
ขึ้นขึ้นแต้มลงแต้มเนาะ
ครับครับ ครับเป็นแนวทางไว้
คือบางท่านอาจจะว่า
ค่ะ
โอ๊ย มานั่งคุยกันเฉยๆ วันนี้ผมมาขอเทคนิคนะครับผม
แต่ว่าปู่บ่ให้จดลงบ่
ไม่ให้จดครับ
บ่บ่ครับเว้าให้บ่เลาให้เว้าทีเดียวพอ
บ่มา เพิ่นให้เว้าเที่ยเดียวบ่ให้
อืม
ครับ
ลง
ครับ
บ่ให้จดลง
ครับ
ครับ
เอฟ ซี ต้องฟังเอาเด้อศูนย์หนึ่งหก
ครับ
ศูนย์หนึ่งเจ็ด แล้วก็ศูนย์หนึ่งห้าส่ำนี้เนาะ
อืม ครับ
ถ้าถ้าถ้าศูนย์หนึ่งหกอั้น
ครับ
ถ้าบ่อั้นนี่ซื้อได้เลย
ครับคันคนซื้อหลายๆก็สบายโลด
ค่ะ ค่ะ ได้เลยค่ะ
อา
<chuckles> ครับ
เอา
คือจั่งผมว่านั่นล่ะ
มื้อนี้ก็
กันไว้นะปู่เนาะ
ครับ
ได้ตัวกันปู่ไปอีกหนึ่งตัวนะคะ
ครับ ได้
เพราะว่าเคย เคยเป็นใช่ไหมครับปู่
เป็นเป็นแบบนั้นเลยครับ บ่เคยเป็น เป็นแบบนั้น
โอ้ เพราะว่าดวงแต่ละคนไม่เหมือนกันเนาะปู่เนาะ
ครับ คือผมว่างวดที่สี่ที่ห้าแล้วคนซื้อหลายขึ้นมันสิเป็นแบบนั้นทันที
อื
โอ
ม
้
ครับ มันสิเป็นแบบนั้นทันทีเลย
ครับ
ครับ เป็นจั่งซั้น อันนี้คือบอกสิ่งที่เคยเป็นนะครับ
อืม
ค่ะเอามื้อนี้ก็
นะครับ เคยเป็นแบบนั้น
ได้ความรู้จากปู่ท้ายรายการแล้วกับปู่อวยพรแหน่ค่ะบัดนี้
ครับ อา ครับ ครับผมก็ขอให้ เอฟ ซี ทุกคนให้มีโชคมีลาภมีโชคมีหมานเด้อเฮ็ดหยังบ่เป็นตาได้ก็ขอให้ได้เฮ็ดหยังบ่เป็นตามีก็ขอให้มีเฮ็ดหยังบ่เป็นตาเกิดก็ขอให้เกิด
ครับ
ขอให้สมมุ่งมาดปรารถนาทุกประการขอให้เป็นปัจจุบันณทันด่วนนะครับเด้อสา
สาธุ
ธุ
สาธุ
ครับ
เอฟซีก็มันๆ
ตัวเลขไม่เปลี่ยนแปลงนะครับ
ครับ
เด้อทางบ้านก็ได้
ตัวเลขไม่เปลี่ยนแปลงนะครับผม
ครับ ตัวเลขบ่เปลี่ยนครับ
ครับ
แต่ว่ารอทำแม่แล้วเราลงที่เพราะว่าเราพูดปานนี้มาง่ายบ่บุ
อืม
<chuckles> ผู้เทียมเราไปคืนเดียวตัวนี้
ท่านได้มาอยู่
ครับ
ไปคืนเดียวครับคืนเดียวเราก็มาโลด
อืม แคป เอ่อ นี่ก็เป็นแนวทางของปู่จันทร์นะครับผม เลขปู่ศูนย์หนึ่งหกนะครับผม ถ้าศูนย์หนึ่งหกซื้อไม่ได้ก็ศูนย์หนึ่งห้า ศูนย์หนึ่งเจ็ดไปนะครับเนาะ ครับปู่ก็หลุดออกมาให้แล้วนะฮะ สำหรับแนวทางปู่จันทร์ วันนี้หลุดมาสามตัวเลยนะครับผม นะฮะ ศูนย์หนึ่งห้ากับศูนย์หนึ่งเจ็ดนะครับ อย่าเพิ่งว่าหลายตัวเนาะ ครับ ถ้าซื้อศูนย์หนึ่งหกไม่ได้นะครับผม ก็ไปซื้อศูนย์หนึ่งห้ากับศูนย์หนึ่งเจ็ดก็ได้นะครับผม เป็นเพียงแค่แนวทางเท่านั้นนะครับ สำหรับแนวทางปู่จันทร์นะครับ
เพิ่นบ่บอกจ้า
คลิปนี้ก็ขอจบไว้เพียงเท่านี้นะครับผมเจอกันคลิปหน้าครับ
แม่บ่ต้องรู้นำเพิ่นดอกเพิ่นสิเฮ็ดให้เอง
สวัสดีครับ